เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันต่อนะคะ หลังจากที่เราก็อิ่มอร่อยกับกาแฟแล้วก็อิตาเลียนพิซซ่าของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กองทัพของเรานะคะปอบผีดิบนะคะ ได้เดินนำล่วงหน้าไปแล้วนะคะนำทีมนะคะ หัวแถวนะคะ จะเป็นคุณพลังสถิตนะคะ แล้วก็ลูกลูกกระจอกของเขานะคะ คุณน้องบงแล้วก็น้องกระจุงนะคะ เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันค่ะ เข้ามาในกล้องแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เธอตัดให้มันเร็วแล้วกันนะ5 5 นาที เดี๋ยวเราใส่เพลงนิดนึงเพื่อเป็นการตัดเสียง ถึงแล้วนะคะร้านส้มตำถึงแล้วลาบเป็ดชัยภูมิ แต่ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอรถน้องกัสก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าไปหลงอยู่ที่ไหนปกติ เหยียบมาก็คือแต่งหน้าชาวบ้านตลอดตอนนี้น้องกัสยังไม่ถึงนะคะ ใช่ใช่
รอนานมาก
ไม่นานเท่าไหร่หลงปรมันตอนนี้เราอยู่ที่ลาบเป็ดชัยภูมิค่ะทุกคน
ไปเลยมาก
นั่งหัวโต๊ะ อันนี้อันนี้เนี่ย
ลาบเป็ดหนึ่ง
อย่ามาอย่ามาเนี่ยใกล้ๆกัน
เอาเลยมามา
สั่งอะไรคะทุกคนกินอะไรคะ
ลาบเป็ด
ก็อยู่ที่มือพี่
เอาลาบเป็ด
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
ต้มน้ำปูปลาร้าเผ็ดน้อย
เผ็ด
ข้าวหมูย่างรอนิดนึงนะ
ได้เลย
เอาตำป่า
ข้าวหมูย่างสอง
ตำป่าเลิศ
สองนะ
เออข้าวหมูย่างสอง
มันมีเสือร้องไห้ด้วยวะ
ออกไปเสือเขาเลี้ยงเหนือ
ใช่หรอ
ตำป่าหนึ่งแล้วก็
ใครกินไส้อ่อนบ้าง
ไส้ย่างใช่ไหม
เอาด้วย
ก็เอามากินหมด ไม่มีไส้ย่างใช่ไหม สั่งแล้ว
เอาย่างสอง
เสือย่างเสือ
เนี่ยนะ
ไส้ย่างเท่าไหร่
เอาลิ้นเหรอลิ้นมา
สองเลย
แล้วก็ข้าวหมูย่างสองใช่ไหม
ใช่
ลิง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกินแน่นอน
เอาเสือหนึ่ง
กินแต่ของย่าง
เออ
นี่ยังถ่ายอยู่เหรอ
เดี๋ยวนะ ถ้ากินต้มแซ่บเนื้อเป็นไรวะ
ฮะ
ต้มแซ่บเนื้อ
ไม่มีไส้ย่างมีแต่ไส้กระเทียมเอาไหม
ก็สั่งต้มกระดูกมาแล้วนี่
ไส้ทอดกระเทียมกินไหม
มีต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ได้เลย
เธอเอาเสือด้วย
แซ่บเนื้อ
เสือหนึ่ง
แล้วก็เอา
เดี๋ยวนะ
ไส้ย่างหนึ่ง
ไส้ย่างไม่มี
ดีมาก
มีใครจะเอาตำอะไรอีกเปล่าลาบมีใครลาบอะไร
ต้มแซ่บอะไรนะต้มแซ่บเนื้อเหรอ
ต้มแซ่บเนื้อต้มแซ่บเนื้อ ลาบเป็ดเก็บแล้ว มีใครเอาตำอะไรอีกนอกจากตำป่ากับปูปลาร้ามีใครอยากกินตำอื่นอีกไหม
ตำอะไร
หนูเน้น
ตำไทยตำอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างแล้ว
มีแต่ย่างๆอ่ะ อ่ะฉันจะส่งแล้วนะ
ไหนนะ
มันอยากกินตำอะไรอ่ะอยากกินปูปลาร้า
ปูปลาร้าอยากกินตำอะไร
ข้าวหมูย่างไม่มีมีปะ แต่ไม่มีเสือ
มีแต่ไม่มีเสือ
จบด้วยเดี๋ยวจบด้วยเข้ามาแล้ว
น่ากินมาก
สิ่งเอาสิ่งไหนก่อน เริ่มจากตรงไหนเริ่มจากตรงนี้เป็นสักอย่างย่าง คอหมูย่าง
ย่าง
อันนี้เป็นต้มแซ่บ อันนี้เป็นลาบเป็ดนะคะ และถัดมาตรงนี้เป็นน้ำตกหมู และนี่จะเป็นไส้ทอดกระเทียม และนี่เป็นส้มตำปูปลาร้า
เอาน้ำไหม
นะคะ ที่เหลือก็คือสั่งเหมือนกันเบิร์น
อันนี้จะเป็นตำซั่วค่ะตำซั่วตำชั่วอยู่ตรงนี้
อุ้ย
มองแรงมาก
โดนแล้วล่ะ
มีความสุข
มาก
happy
ขอหนึ่งคำใครก็ได้เอาเอ็มก่อนก็ได้ตักเห็นตักละส้มตำค่ะ
ขอหนึ่งคำแบบไส้
ปลาร้าเน้นๆเลยนะจ๊ะ
มันดี คิดว่าลองรับ
อ่ะ
ดี
สักอันหนึ่งเอาอะไรก็ได้
แบบว่า
อันนี้แล้วกันไม่เผ็ด
ดี เดี๋ยวเรา
ทำไมไส้ก็ไม่ ทำไมไส้ไม่น้อย
ลงข้าว